สวัสดีครับ วันนี้เรือน้อยจะพาไปเดินดูงานการมินนะครับว่า
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับ Garmin Run Asian Race Series นี้นะคะทุกท่านถ้าเกิดว่าในปีนี้ใครอยากเก็บ
จะมี อะไรน่าสนใจบ้าง ตามมาดูกันเลย โอ้นี่มีร้านขายเสื้อผ้าอุปกรณ์การวิ่ง
ให้เขาเรียกว่าค่อยๆทยอยเก็บ
ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเพื่อสะสมได้
มีถุงเท้ารองเท้า
ปี 2027 นะครับ
มีบูธจัดงานต่างๆมากมาย
วางแผนเลยนะว่า มันยิ่งกว่า World Major แล้ว
ตรงโซนนี้จะเป็นอุปกรณ์การวิ่งเสื้อผ้ารองเท้ากางเกงเจล
โคนความยิ่งใหญ่ของการจัด Garmin เราสองคนเองก็ใส่
โอ้มีเยอะแยะไปหมดเลย
Garmin เช่นเดียวกันนะฮะที่เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับอย่างที่บอกไปว่า Garmin บูธของเราโอ้โหใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยกิจกรรมแต่ละครั้งที่เขาเปิดในแต่ละรอบเนี่ยคนเยอะมากครับแพน
รอบต่อไปนะคะจะเปิดในเวลาบ่าย 3 โมง
อ๋อ
ดังนั้นตอนนี้นะคะก็อาจจะเดินเล่นเกมร่วมกิจกรรมช้อปปิ้งกันก่อนได้ภายในงาน
จ้ะ
และเดี๋ยวบ่าย 3ค่อยมาร่วมกิจกรรมกับ Garmin กัน
ถูกต้องครับ
เสื้อสีสวยก็มา โอ้สีนี่สวยจริงๆเลย
ยกร้าน Garmin ร้านมาที่นี่เลยเพราะมีทุกรุ่น
บูธของรองเท้าโฮก้าก็มี ตอนนี้น่าจะเป็น Rocket X3 นะครับ
ใช่ก็จะมีเราไปเชียร์กันนะคะ แล้วมี50 30แล้วก็มีของแถมอะไรต่างๆเยอะมากหรือแม้แต่เวิร์กขายใครทำหายใครทำขาดทำ
ครับผม จ้ะ
ค่ะ
โซนข้างในก็จะเป็นที่รับบิด และมีนาฬิกาการมิน ที่มีโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะเลย
ถูก
ตอนเราจะเปิดอุปกรณ์ตี 3:30 ตี 3:30แล้วก็ให้เวลาในการวิ่ง3 ชั่วโมงครึ่ง
ถูกต้อง
ตรงนี้เป็นอะมิโนไวทัล โหมีแบบปั่นเกล็ดน้ำแข็งด้วย น่ากินมาก
ใช่ใช่เลย
จ้ะ
กลางวันค่ะสนามลงละ500คันเปิดตั้งแต่ตี 2แต่เอารถออกได้7:30
ครับผม
ส่วนรอบอีกลำเป็นหัวค่ะรอบละ350คันเปิดประตูตี 2และก็ให้รถออกได้7:30
รอบทางเฉลิมพระเกียรตินะฮะได้200คันครับเปิดตี 2เช่นเดียวกันนะถึงตี 3นะให้เวลาชั่วโมงเดียวแล้วก็เปิดให้ออกนะเร็วขึ้นหน่อยนะครับคือ6 นาฬิกานี่เองนะครับใช้ประตู
แต้มบัตรด้วย
โอ้ เรามีการบริการที่จอดรถไปแล้วบางคนลืมครับแพน
ใช่ใช่ ลืม
อย่าลืมนะครับทุกคนต้องไปสแตมป์ตาจอดรถนะค ที่ร้าน จริงๆเมื่อกี้ถ่ายรูปมาสวยมากเลยนะตรงมุมเนี้ยตอนแรกเนาะเป็น เตะขึ้นมานะครับแล้วก็
ส่วนตรงนี้นี่ไงครับ เป็นนาฬิกา Garmin และอุปกรณ์ที่ลด 50% โหดูซิมีรุ่นอะไรบ้าง น่าสนใจทั้งนั้นเลย เดินเข้าไปอีกนิดจะเป็นการถ่ายรูปที่หน้าปัดนาฬิกาเป็นรูปเรานะครับ